สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปรายงานสถานการณ์การสู้รบกันระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนในวันที่ 962 กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยล่าสุดเราพบว่าสถานการณ์ของยูเครนยังคงไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนักแต่ว่าการรบกันในเขต Kursk ก็ถือได้ว่ามีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวเราพบว่าหลังจากที่กองทัพยูเครนสามารถหยุดการรุกใหญ่ของกองทัพรัสเซียได้แต่ว่าในวันนี้กองทัพรัสเซียได้ส่งกองกำลังขนาดใหญ่บุกเข้ามาอีกครั้งทำให้ยูเครนตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบส่วนการรบกันในพื้นที่อื่นๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการรบกันในพื้นที่ของ Kursk เราพบว่ากองทัพยูเครนสามารถหยุดการรุกตอบโต้กลับของกองทัพรัสเซียได้ซึ่งในภาพจะเป็นแผนที่การรบของวันที่ 12 จะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นสามารถรุกเข้ามาในเขตพื้นที่ของหมู่บ้านได้ลึกพอสมควรโดยในจุดนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารได้ให้ความคิดเห็นว่ายูเครนคงจะมีกระสุนปืนใหญ่และโดรนแบบ FPV น้อยเกินไปจึงทำให้ไม่สามารถสกัดกั้นกองทัพรัสเซียที่ใช้ยานเกราะรถถังรุกเข้ามาอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามภาพแผนที่การรบของวันที่ 13 ยูเครนก็สามารถยึดพื้นที่คืนได้เช่นกันโดยบล็อกเกอร์ทางการทหารของยูเครนได้กล่าวว่ายูเครนมีแผนตีตัดหลังกองทัพรัสเซียโดยการปิดล้อมตามลูกศรนี้นะครับหากว่าพวกเขาทำสำเร็จก็อาจจะจับเชลยศึกชาวรัสเซียได้เพิ่มส่วนคำถามที่ว่ายูเครนจะสามารถทำได้หรือไม่เวลาเท่านั้นจะเป็นคำตอบส่วนสถานการณ์โดยรวมของยูเครนณเวลานี้ถือว่าค่อนข้างเสียเปรียบกองทัพรัสเซียแม้ว่ายูเครนจะสามารถต้านทานการโต้กลับของกองทัพรัสเซียได้แต่ว่ายูเครนเองก็เสียหายไม่น้อยพร้อมทางรัสเซียก็กำลังโถมกำลังเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูภาพการรบจริงในเขต Kursk กันต่อนะครับเราพบว่าทั้งสองฝ่ายได้รับความเสียหายกันทั้งคู่เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าทหารรัสเซียได้ทำการยิงเชลยศึกชาวยูเครนจำนวน 9 นายเสียชีวิตทั้งหมดหลังจากที่ทหารยูเครนกลุ่มดังกล่าวทำการยอมจำนนพวกเขาถูกปลดอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าทหารรัสเซียก็ยังคงตัดสินใจทำเช่นนั้นเหตุการณ์ในลักษณะนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอาชญากรรมสงครามอย่างชัดเจนซึ่งมันก็เกิดขึ้นในเขต Kursk นี่แหละครับนอกจากนี้เรายังพบว่าโดรนแบบ FPV ของกองทัพรัสเซียสามารถโจมตีรถถังของยูเครนได้แม้ว่าจะไม่มีภาพหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเอารถถังของยูเครนอยู่หรือไม่แต่เมื่อเราพิจารณาจุดที่ FPV ของรัสเซียเข้าโจมตีไปที่เครื่องยนต์ของรถถังแอดมินก็คาดว่ายูเครนน่าจะเสียรถถังคันดังกล่าวไปครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานของยูเครนกันบ้าง เราพบว่าพวกเขาสามารถทำลายกลุ่มจู่โจมของทหารรัสเซียได้ ในครั้งนี้รัสเซียต้องเสียยานเกราะแบบ BTR ไปจำนวน1คัน และรถหุ้มเกราะอเนกประสงค์แบบ 4x4 ซึ่งรถอย่างหลังนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยรบพิเศษของกองทัพรัสเซียใช้กัน อาจจะเป็นหน่วยพลร่ม DVD ครับ ต่อมายูเครนได้ใช้โดรนกามิกาเซ่แบบปีกตรึง เข้าทำลายรถถังของกองทัพรัสเซีย สำหรับโดรนชนิดนี้มันก็บินได้นานและไกลกว่าโดรนแบบ FPV ธรรมดา พวกมันนั้นถูกออกแบบมาสำหรับการล่าระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ ปืนใหญ่สนาม หรือระบบจรวดหลายลำกล้อง แม้ว่าความทันสมัยนั้นอาจจะน้อยกว่าโดรนแบบเรนเซตของรัสเซีย แต่ว่าโดรนชนิดนี้ก็มีราคาที่ถูกกว่า และสามารถทำลายอาวุธราคาแพงของกองทัพรัสเซียได้ โดยรวมแล้วก็ถือได้ว่ายูเครนสามารถดักซุ่มโจมตีการรุกตอบโต้กลับของกองทัพรัสเซียในเขต Kursk ได้เช่นกันครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของโปคอฟกันบ้าง ในจุดนี้พบว่ากองทัพรัสเซียนั้นอยู่ห่างจากเมืองโปคอฟไปเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้น อย่างไรก็ตามเราก็พบว่ากองทัพยูเครนสามารถทำการหยุดการรุกของกองทัพรัสเซียลงได้แบบตรงๆนะครับ ยูเครนได้ส่งทหารเข้ามาปะทะตรงๆ และสามารถหยุดพวกเขาได้ครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพการรบจริงในแนวรบทางด้านทิศตะวันออก กองทัพรัสเซียพยายามบุกเข้าใส่แนวตั้งรับของยูเครนอย่างหนัก เพื่อหวังจะยึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่ฤดูโคลนตมจะเดินทางมาถึง ส่วนเจ้าบ้านอย่างยูเครน ก็ได้ใช้โดรนแบบ FPV คอยให้การต้อนรับยานเกราะรถถังของกองทัพรัสเซีย และได้ใช้โดรนตรวจการคอยปรับทิศทางปืนใหญ่ เข้ายิงถล่มขบวนคอนวอยของรัสเซีย จนได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยครับ ส่วนภาพต่อมายูเครนได้ใช้โดรนแบบ intercept ที่พัฒนาขึ้นมาเอง เข้าทำลายเฮลิคอปเตอร์ขนส่งแบบ Mi-8 ของกองทัพรัสเซียได้ จากแหล่งข้อมูลเปิดเราพบว่าโดรนชนิดนี้ของยูเครน สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 300 กิโลเมตร ซึ่งไม่มีเฮลิคอปเตอร์ชนิดไหนของกองทัพรัสเซียที่จะสามารถหนีรอดไปได้นะครับ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียนั้นไม่สามารถทำความเร็วไปได้มากกว่านี้แล้วครับนับได้ว่าต่อจากนี้จะเป็นงานยากแล้วสำหรับภารกิจขนส่งทหารเข้าสู่แนวรบทางอากาศ การส่งเสบียง หรือว่าการนำกลับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะเป็นงานที่อันตรายเพิ่มมากขึ้นสำหรับกองทัพรัสเซียอย่างแน่นอน และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 14 ตุลาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,260 นาย ยานเกราะ 19 คัน รถขนส่งทางการทหาร 38 คัน รถถัง 4 คัน ปืนใหญ่สนาม 11 กระบอก และโดรนอีกจำนวน 17 ลำครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวในพื้นที่ของรัสเซียกันบ้าง โดยเราพบว่ายูเครนยังคงทำการโจมตีระยะไกล เข้าใส่คลังเก็บน้ำมันของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ในจุดนี้มีหลักฐานว่ายูเครนได้ใช้โดรนกามิกาเซ่ชนิดไอพ่นแบบใหม่ที่ผลิตขึ้นมาเองภายในประเทศ เข้าทำการโจมตีคลังเก็บน้ำมันของกองทัพรัสเซีย สิ่งนี้ทำให้กองทัพรัสเซียรับมือกับโดรนของยูเครนได้ยากมากยิ่งขึ้นครับ ยูเครนเองก็ต้องการเข้าไปโจมตีแหล่งเงินทุนที่เอาไว้ทำสงครามของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และหากว่าเราย้อนกลับไปในช่วงของสัปดาห์ที่แล้ว ยูเครนได้โจมตีคลังเก็บน้ำมันที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมีย ในจุดนั้นกองทัพรัสเซียเนี่ยสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับ ซึ่งกว่าจะทำได้นั้นก็ทำให้คลังเก็บน้ำมันของกองทัพรัสเซียได้เสียหายไป1 ใน 3 เลยทีเดียว ซึ่งก็ถือได้ว่าเสียหายหนักไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชม ยูเครนเองก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีโอกาสใช้ขีปนาวุธจากชาติตะวันตก ยิงโจมตีคลังเก็บน้ำมัน หรือว่าฐานทัพอากาศของรัสเซีย แต่ว่ายูเครนก็สามารถพลิกแพลงใช้อาวุธของตนเองโจมตีกองทัพรัสเซียจนเสียหายอย่างได้ผลเช่นกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ